เป็นทีมที่ขยันและความมุ่งมานะมาก แล้วเราก็จะเห็นว่าในทีมเรือจ้างนะคะ มีผู้นำที่นำได้ดีแล้ว ผู้ตามก็ตามได้ดีเช่นเดียวกันนะคะ
ที่เราจะได้มีโอกาสได้มายืนและเขามองทีมงานเราแบบนี้นะครับทุกคนก็เป็นแบบนี้ได้ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยกิจกรรมของงานเรือจ้างอวอร์ดเราจัดขึ้นมาเนี่ย ด้วยวัตถุประสงค์ก็คือผู้นำที่เติบโต ที่ทำคุณสมบัติได้พวกเขาใช้ความมุ่งมั่นนะครับ อดทนขยัน ทุกอย่างสารพัดเลยจนเติบโตได้ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมา
เรือจ้างทีมเรือจ้างใจพวกเราพร้อมใจ ร่วมแรงร่วมใจ พายเรือไปด้วยกัน ผ่านคลื่นลมผ่านอุปสรรคไม่หวั่นไหว มุ่งมั่นสู่เป้าหมายไม่เคยท้อใจ พวกเราคือเรือจ้างทีมพี่น้องร่วมกันร่วมแรงร่วมใจฟันฝ่าทุกอุปสรรค มุ่งมั่นสู่เป้าหมายไม่เคยท้อถอยเรือจ้างทีมพวกเราจะชนะ บางครั้งก็เหนื่อย บางครั้งก็ท้อแต่พวกเราไม่เคยยอมแพ้ ลุกขึ้นสู้ต่อไป ด้วยพลังใจ เรือจ้างทีมพวกเราจะชนะ พวกเราคือเรือจ้างทีมพี่น้องร่วมกันร่วมแรงร่วมใจฟันฝ่าทุกอุปสรรค มุ่งมั่นสู่เป้าหมายไม่เคยท้อถอยเรือจ้างทีมพวกเราจะชนะ บางครั้งก็เหนื่อย บางครั้งก็ท้อแต่พวกเราไม่เคยยอมแพ้ ลุกขึ้นสู้ต่อไป ด้วยพลังใจ เรือจ้างทีมพวกเราจะชนะ
ตื่นเต้นทุกครั้งนะครับถ้าเกิดเราได้เห็นทีมงานเราเติบโตนะครับมันก้าวต่อไป ในธุรกิจสีกรุงแบบใด อยู่ที่เราแล้วนะครับไม่มีใครจับ ความสำเร็จใส่มือเรา ของผมก็ฝากไว้นะครับวันนี้เราจะ เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับก้าวไปด้วยกันนะแล้วก็เราสำเร็จไปด้วยกันได้ครับ
เรือจ้างทีมพวกเราจะไม่แพ้ พวกเราคือเรือจ้างทีมพี่น้องร่วมกัน